จะซื้อปลาหมึกมากินแต่ละทีก็คิดยากกลัวว่าจะเหนียวเคี้ยวลำบาก วันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ เก๋มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก ปลาหมึกที่พี่ๆเห็นในคลิปนะคะ เป็นปลาหมึกหนัง 3 นิ้วค่ะ ก่อนนำไปทอดเก๋จะนำมาตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ให้พอดีคำค่ะ และก็ทำการทอดได้เลย วิธีการทอดนะคะ ก็ใช้ไฟกลางๆพอค่ะ คนไปคนมาอย่าหยุดคนนะคะ เพราะปลาหมึกตัวนี้เนื้อเขาจะบางแห้ง โอกาสที่จะไหม้ก็สูงมากๆเลย ผัดไปผัดมานะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีกับอีก 30 วินะคะสำหรับของเก๋ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความร้อนของกระทะแต่ละบ้านด้วยนะคะ เราต้องสังเกตปลาหมึกสีเหลืองก่อนนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถตักขึ้นรับประทานได้เลย จะกินเป็นกับข้าวหรือว่าจะทำเป็นกับแกล้มก็แสนอร่อยนะคะ วิธีนี้จะทำให้ปลาหมึกเรากรอบอร่อยไม่แข็งไม่เหนียวเคี้ยวง่ายนะคะ พี่ๆคนไหนอยากลองก็ลองทำตามได้เลยนะคะ หรือว่าคนไหนสนใจสั่งซื้อปลาหมึกก็โทรมาที่เบอร์ 0887353720 ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ